This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't
ก็โอเคนะครับลันลาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโอ๊ค UC และช่วง สอนเล่นเกม Free Fire นะครับผม วันนี้นะครับผมมีสเต็ปเทคนิคดีๆในการยิงหัวสายไฮไลท์มาแนะนำนะครับ ก็คือ การนั่งยิงหัวนะครับ ได้ทั้งแบบความเท่การ เป้าดูดหัวเลยก็ว่าได้นะ <laughs> หยอกหยอกเป้าไม่ได้ดูดหัวนะขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วด้วยเนาะ ก็อย่างไฮไลท์ต้นคลิปเลยนะครับ ก็เป็นแบบนั้นเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบ ปั๊บ นี่ประมาณนี้เนาะ เอากดยิงไม่โดน นี่ประมาณนี้นะครับ ไม่โดนอีกแล้ว ผมก็จะทำแบบ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นไฮไลท์นะครับ ผมเล่นเป็นสเต็ปนักแข่งนะครับ แต่ไฮไลท์ผมก็เล่นนะครับ ลูกซองทำได้ไหมนะครับ ลูกซองก็ทำได้นะครับ นี่นะครับยีแบบพลาดนี่ไม่สวยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ วิธีทำถามว่ายากไหมผมว่า ไม่ค่อยยากนะครับ เอาแบบ ปานกลางค่อนไปทางง่ายเลยนะครับ วิธีทำทำยังไง ผมจะเลือกใช้เป็น Desert นะครับ ส่วนใหญ่จะเลือกใช้เป็นแบบระยะกลางกับระยะไกลเนาะ ให้เรา เดิน เราต้องใช้ปุ่มเดินนะครับ เดิน พอเราเดินปุ๊บเรากดนั่งพร้อมกับยิง เดี๋ยวลองกดนั่งธรรมดาก่อนก็ได้เนาะ กดนั่งกับยิงธรรมดาก่อน อย่าเพิ่งไปเดินนะ เราฝึกงี้ไปก่อนนะครับ ฝึกงี้ไปก่อนเลย ให้เราแบบเรา ยิงแบบ อ่า ให้ติดบ่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ข้างๆ ยิงข้างๆ นี่นะครับ ฝึกงี้ไปก่อน จะมีเหลืองบ้างนะครับ ผมไม่ใช่โปรนะครับ <laughs> ถ้าจะแดงทุกเป็นนี่ก็โปรแล้วนะครับ การตั้งค่าของผม ผมปรับเป็นประมาณนี้เนาะ ผมไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ผมเล่นบน iPhone เอส อี รุ่นที่สองนะครับ มองรอบๆเป็น หนึ่งร้อย ประมาณนี้ ไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ย้ำไว้ก่อน ปุ่มผมก็ประมาณนี้แหละครับ ผมมาแจกปุ่มด้วย พอเราฝึกแบบทดสอบแรกเสร็จนะครับ ก็ให้เราเพิ่มปุ่มเดินเข้าไป เดิน นั่ง เดินนั่งพร้อมยิงนะครับ เนี่ย เดินนั่งพร้อมยิง เดินนั่งพร้อมยิง จะไม่ติดบ่อยแท้ล่ะ ประมาณนี้นะครับ ให้เราฝึกเป็นแบบนี้ไป จากนั้นพอเราแบบเราคิดว่าเราช่ำแล้วอ่ะ ก็ให้เรากด วิ่งสับปืนกระโดดเป็นสเต็ปนะครับ กด วิ่ง กดสับปืน กดกระโดด แล้วก็หันไปหาศัตรูนะครับ วิ่งสับปืนกระโดดหันไปหาศัตรู เดิน เดินนะครับ เดินด้วย วิ่งสับปืนกระโดด เดิน นั่งพร้อมยิง ปัง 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 เหลืองเตอะ ปัง ไม่โดนเลยนะครับ ต้องแบบผมต้องไปฝึกอีกหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมฝึกแป๊บๆผมก็มาสอนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย วิ่ง สับปืนกระโดด เดิน เรากระโดด พอเรากระโดดปุ๊บเรากดเดินเลยนะครับ เราเดินตั้งแต่เราอยู่บนฟ้านะครับ วิ่ง สับปืนกระโดดเดิน นั่งพร้อมยิง วิ่งสับปืนกระโดด คอยลิ้นพัน วิ่งสับปืนกระโดด เดินนั่ง ยิง วิ่งสับปืนกระโดด เดิน นั่งยิง วิ่งสับปืนกระโดด เดิน นั่งยิง ลูกซอง วิ่งสับปืนกระโดด เดิน นั่ง ยิง ถ้าผมพูดไปด้วยผมทำไม่ทันนะครับ ผมขอไม่พูดเนาะ จะขึ้นเป็นซับไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ยิงพร้อมกับนั่งนะครับ ทำให้เป็นสเต็ปเทพๆนะครับ ถ้าจะทำให้สวยๆก็ทำแบบไฮไลท์ที่ผม ทำให้ต้นคลิปนะครับ ผมก็สอนไปแล้วนะครับว่าทำยังไงเนาะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แบบทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ก็ อยากสอนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้ จะ snap ice wall ตั้ง ice wall แบบเทพๆ ไม่เหมือนคอม หรือสอนอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว สวัสดีครับผม